อีกหนึ่งไม้พายจาก โอ เอ็กซ์ โอ ซึ่งรุ่นนี้เป็นไม้พายขนาดใหญ่ มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นพอดีไม่อ่อนจนเกินไป จึงสามารถนำไปใช้ได้หลากวิธีไม่ว่าจะทำขนมหรือคลุกเคล้าส่วนผสม และด้วยซิลิโคนที่ทนความร้อนได้สูงถึง สามร้อยสิบห้า องศา จึงปลอดภัยต่อการใช้บนหม้อและกระทะที่ตั้งไฟ สามารถใช้ได้กับทั้งอาหารเย็นและร้อน ด้ามจับเป็นซิลิโคนเช่นเดียวกันจึงทำให้จับถนัดมือ ไม่ลื่นและยังทำความสะอาดง่ายใช้กับเครื่องล้างจานได้คุณภาพคุ้มราคาแบบนี้ใครที่กำลังมองหาไม้พายที่ใช้งานได้สารพัดประโยชน์ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ไม้พายซิลิโคนดีไซน์เรียวเล็กกระทัดรัด จับถนัดมือจากโจเซฟโจเซฟแบรนด์เครื่องครัวระดับโลกที่มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัย ซึ่งไม้พายรุ่นนี้ผลิตจากซิลิโคนทนความร้อนสูง มีความยืดหยุ่นรับการใช้งานซอกซอนตามมุมได้เป็นอย่างดีด้วยหน้าไม้เรียวเล็ก มาพร้อมด้ามจับที่ผลิตจากไนล่อนเนื้อหนา ทนทานไม่แตกหักง่ายโดยตัวด้ามสามารถทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อย องศาเลยทีเดียว ใช้ทำขนมหรือทำอาหารที่ต้องใช้ความร้อนก็ปลอดภัย แต่ด้วยหน้าไม้ที่มีขนาดเล็กจึงอาจไม่เหมาะกับการประกอบอาหารจำนวนมากเท่าไรนักค่ะ ไม้พายซิลิโคนจากสวินลิงแบรนด์เครื่องครัวชั้นนำจากเยอรมันที่มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและความทนทานคุ้มราคา ตัวซิลิโคนของไม้พายเป็นซิลิโคน food grade ปลอดภัยต่อการทำอาหารไม้พายมีหน้าไม้กว้างยืดหยุ่นดีสามารถปาดครีมได้เรียบเนียนทั้งยังปาดอาหารตามซอกมุมของภาชนะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะเป็นก้นภาชนะหรือซอกมุมที่เข้าถึงได้ยากตัวด้ามจับทำจากสเตนเลสเกรดพรีเมียมแข็งแรงทนทานและสามารถทำความสะอาดด้วยเครื่องล้างจานได้อีกด้วยค่ะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยค่ะสำหรับชุดไม้พายซิลิโคนจากเมเยอร์ชุดนี้ประกอบด้วยไม้พายซิลิโคนหนึ่งชิ้นและไม้พายทรงช้อนที่เรียกว่าสปูนูล่าอีกหนึ่งชิ้นซิลิโคนของไม้พายสามารถทนความร้อนได้สองร้อยสิบองศาปลอดภัยต่อการประกอบอาหารด้วยความร้อนไม้พายต่างชนิดกันนี้ช่วยให้คุณสามารถทำอาหารได้หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะทำขนมผัดอาหารบนกระทะหรือคนอาหารในหม้อและยังทำความสะอาดได้ง่ายเข้าเครื่องล้างจานได้หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่าอยู่ไม่ควรพลาดชุดไม้พายชุดนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาไม้พายขนาดเล็กที่สามารถทำได้ทั้งปาดขนมและทำอาหารทั้งยังปาดอาหารตามซอกมุมได้อย่างมีประสิทธิภาพไม้พายซิลิโคนขนาดเล็กของ โอ เอ็กซ์ โอ เป็นตัวเลือกที่ดีมากค่ะเพราะไม้พายรุ่นนี้ผลิตจากซิลิโคนคุณภาพอย่างดีที่สามารถทนความร้อนได้สูงถึง สามร้อยสิบห้า องศา จึงมั่นใจได้ว่าซิลิโคนจะไม่ละลายเมื่อนำไปประกอบอาหารและปลอดภัยต่อเครื่องครัวของคุณอย่างแน่นอนตัวด้ามไม้พายทำจากยางซิลิโคนไม่ลื่นมือเวลาจับและทนความร้อนได้ดีเช่นเดียวกับส่วนซิลิโคนของไม้พายค่ะ ไม้พายดีไซน์ทันสมัยเป็นเอกลักษณ์จาก จี อี เอฟ ยู รุ่นนี้ผลิตจากซิลิโคนคุณภาพดี แข็งแรงทนทานและมีความยืดหยุ่นมาก สามารถปาดครีมในการทำขนมได้เรียบเนียน ทั้งยังสามารถทนความร้อนได้สูง สองร้อยห้าสิบ องศาจะนำไปปาดอาหารบนกระทะหม้อและภาชนะต่างๆก็ไม่ทำให้ซิลิโคนละลายปลอดภัยต่อสุขภาพส่วนของด้ามจับทำจากสเตนเลสคุณภาพดีซึ่งถูกออกแบบรูปทรงให้จับได้ถนัดมือและมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากไม้พายยี่ห้ออื่นๆในส่วนของการทำความสะอาดนั้นสามารถเข้าเครื่องล้างจานได้อย่างไร้กังวลค่ะ ไม้พายจาก TRUDEAU รุ่นนี้แตกต่างจากไม้พายซิลิโคนรุ่นอื่นตรงที่มีความเพรียวยาวเป็นพิเศษจึงสามารถปาดได้ถึงก้นลึกสุดของขวด เหมาะสำหรับปาดเนยแยมและสเปรย์จากภาชนะบรรจุเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ตัวซิลิโคนยังมีคุณภาพดีไม่ทำให้กลิ่นอาหารติดซิลิโคนทนความร้อนได้สูง สองร้อยยี่สิบ องศา นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้กับขนมอบหรือปาดอาหารบนกระทะได้อีกด้วย ในส่วนของด้ามจับผลิตจากไม้บีชที่แข็งแรงทนทานและสวยงาม สามารถทำความสะอาดได้ด้วยเครื่องล้างจานค่ะ ไม้พายซิลิโคนจากสวิลลิงรุ่นนี้เป็นไม้พายซิลิโคนขนาดใหญ่ ตัวด้ามจับผลิตจากไม้มะกอกจึงมีความสวยงาม ด้ามไม้แต่ละชิ้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไป ซิลิโคนของไม้พายเป็นซิลิโคนคุณภาพดี ปลอดภัยต่อการใช้ทำอาหารในทุกสภาพผิวภาชนะสามารถทนความร้อนได้สูง สองร้อย องศาจึงเหมาะแก่การคนและปาดอาหารในหม้อเป็นอย่างมากค่ะ ในส่วนของการทำความสะอาดนั้นไม่ควรใช้เครื่องล้างจาน หลังจากทำความสะอาดแล้วซับด้วยผ้าให้แห้งจะดีที่สุดค่ะ ไม้พายซิลิโคนของอีเกียถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของไม้พายขนาดกลางที่น่าสนใจไม่น้อย ด้วยราคาที่ถูกและผลิตจากซิลิโคนคุณภาพดี ทนทานใช้งานได้นานมีสีสีให้เลือกซื้อตัวด้ามผลิตจากวัสดุดีไซน์สวยงาม ทั้งยังสามารถทำความสะอาดด้วยเครื่องล้างจานได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ข้อมูลสินค้าจะบอกว่าสามารถทนความร้อนได้ดี แต่เนื่องจากไม่มีการระบุอุณหภูมิที่ทนความร้อนได้ จึงเหมาะสำหรับใช้ปาดหน้าเค้กหรือใช้ประกอบอาหารที่ความร้อนไม่สูงมากกว่าค่ะ จุดเด่นของไม้พายซิลิโคนรุ่นนี้นอกจากสีสันสดใสหลากหลายสีแล้ว ตัวไม้พายยังเป็นซิลิโคนชิ้นเดียวทั้งชิ้นซึ่งสะดวกต่อการใช้ทำความสะอาดเป็นอย่างมาก เพราะเศษอาหารจะไม่เข้าไปติดตามรอยต่อระหว่างไม้พายกับด้าม สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยตัวเอง ไม้พายมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาใช้งานคล่องมือและมีความยืดหยุ่นดี สามารถใช้ปาดอาหารตามภาชนะเล็กๆได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งยังทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยสามสิบ องศาจึงสามารถใช้ทำอาหารบนกระทะหรือหม้อได้ด้วยค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด